เรามาเข้าที่พักกันนะคะทุกคน คาบาน่า รีสอร์ทค่ะทุกคน
คาบาน่า
ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตึก A ส่วนที่เราจะพักก็คือ ตึก B นะคะทุกคน อันนี้ตึก A ค่ะ อ่า ไปตึก B ไปดูกันว่าห้องพักเราจะเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ
แอบดูหน่อยค่ะ นี่จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะไหนคะทุกคน ไม่ใช่นะคะลูก จากนี้นะ ขอจุ่มน้ำนิดนึงไปดูกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เราจะอยู่ห้องสุดท้ายของตึกนี้ชั้นหนึ่งเลยนะคะ โอเค
เราได้พักห้อง หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู
มาม่าหนูขอไหว้ได้ไหมคะ
พอเข้ามา
โอ้เตียง
ด้านขวามือก็จะเป็นคีย์การ์ดนะคะ เสียบคีย์การ์ดตรงนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟ อ่า อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะทุกคน อ่า แต่ สมมุติว่าถ้าเราเปิดประตูห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน พอเราปิดประตูห้องน้ำ เราก็จะเจอกระจกบานใหญ่ค่ะ
นี่หมาม่า
เราก็จะเจอกระจกบานใหญ่แบบนี้
ดูหน่อย
ทุกคนเห็นไหมคะ กระจกบานใหญ่ค่ะทุกคน
มีแอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่า เข้ามา ด้านขวาก็จะเป็น ชักโครกนะคะ
ดาว
ก็มีกระดาษเช็ดชู่ กระดาษเช็ดชู่จะมีสองอัน
มาม่าตัวฉี่
อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ยเจอ
ตกแต่ง
ไม่ได้มีตัวด้วยอ่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราจะได้ มีแก้วน้ำสองใบ มีชุดอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มีหมวก มีสบู่ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน เนี่ยค่ะตามนี้ทุกคน
มาม่าน้องกดสักครู่
แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเปิดได้ไหม
โหจะลงไปเบ้
อ่ะ เปิดไม่ได้
อ่ะแล้วเรา
อ่ะ แล้วเราก็จะได้ ผ้านะคะ ผ้าเช็ดตัว อ่ะ พอถัดมาก็จะเป็น
ไม่ได้ ที่เด็กจะลงไม่มีนะ
ที่อาบน้ำนะคะทุกคนมีที่ทำน้ำอุ่น
ที่เด็กจะลง
มีที่วางของ มีฝักบัวใหญ่ ฝักบัวเล็ก
เฮ้ย
อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นประตูปิด แต่ว่าเราจะมองเห็น ที่นอนได้เลยนะคะ นี่ อ่าแล้วก็เรามาดูนะคะ ภายในห้องด้านซ้าย ก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นพวกเบเกอร์ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีร่มสองอันนะคะ แล้วก็มี ไม้แขวน ส่วนถัดมาก็จะเป็น ปลาตกแต่ง แล้วก็จะมีชั้นวางของนะคะ ถัดมาจะมีกาน้ำร้อน มีพวกชากาแฟนะคะ แล้วก็ มีแก้ว สองใบ ชุดชงกาแฟสองแก้วน้ำแก้วน้ำสองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตกแต่งเหมือนเดิม จะบอกว่าที่พักที่เนี่ย
ได้เป็นคนนับ
ใหม่เลยอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งสร้าง อ่ะแล้วส่วน
ดีใจ
ในตู้เย็นนะคะ ในตู้เย็นจะมี น้ำอัดลม พวกเบียร์แล้วก็น้ำเปล่าสองขวด ส่วนน้ำเปล่าสองขวดเนี่ยทานได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนี่ อันนี้คือราคานะคะ ของที่อยู่ในตู้เย็นถ้ารับประทานไปแล้วก็เสียตังค์ในราคานี้เลยนะคะ อ่ะพอถัดมา ถัดมาเราก็จะเจอ กระจกเนาะกระจกบานใหญ่ ถังขยะชั้นใส่ของนะคะ กล่องกระดาษเช็ดชู่แล้วก็มีไดร์ ไดร์ปกติที่เจอโรงแรมอะค่ะ จะเป็นไดร์ตัวเล็กๆ วัตต์ก็จะน้อยกว่านี้หน่อย อันนี้ วัตต์เยอะนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็จะมีเก้าอี้อ่าพอถัดมาก็จะเป็นโทรทัศน์ อีบาร์ตรงเนี้ย ชั้นตรงเนี้ยที่เขาบิวอะ ทุกคนเห็นไหมคะ จากตรงนู้น ไปถึงตรงนู้นนะคะ ยาวอยู่นะ อ่า นี่เห็นไหม เก้าอี้ เก้าอี้ก็จะได้สองตัว อ้าว มีผ้าคุณหนูกับ ผ้าไอเนี่ยค่ะ เซตเซตอาบน้ำอะค่ะ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เขาก็จะแพ็คมาให้ แพ็คมาให้ตามนี้เลย อ่า เจอตกแต่งอีกแล้ว สังเกตว่าส่วนมากจะเป็นปลาเนาะ อ่า ก็จะมีคำเตือนต่างๆ เพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงโควิดละลอกสองนะคะ อ่า เรามาดูกัน แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นม่าน อ่า ถัดมาอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ เตียง เตียงจะเป็นเจ็ดฟุตนะคะทุกคน ใหญ่ ใหญ่เลยเจ็ดฟุตนะคะ ก็จะมีหมอนสองใบอุ้ยนิ่ม หมอนทั้งหมดไม่ใช่สองค่ะ พูดผิดสี่ใบ นี่นะคะ แล้วก็ตรงหัวนอนก็ จะมีกระจกตกแต่ง นี่นะคะ ตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็มีตกแต่งอันนี้ อ่า แล้วก็จะมี โทรศัพท์อ่ะแล้วก็จะมีลิ้นชักตรงนี้นะคะ พอลิ้นชักก็จะมีสองฝั่งนี่นะคะทุกคน สองฝั่งเลย หัวเตียงเขาก็โซฟาตรงนี้ค่ะ ใหญ่เลยอะค่ะ ใหญ่จริงนอนได้นอนผู้ใหญ่ได้อีกคนนึงอะค่ะทุกคน อ่า เพื่อนๆ ห้องเนี้ยที่เรามาพักอะ มันเป็นชั้นหนึ่ง ติดสระว่ายน้ำเนาะนี่นะตรงนี้ก็ สามารถลงเลยแล้วก็ห้องเราอ่ะ มันเป็นห้องสุดท้ายพอดีอ่ะ ค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึงนะคะตรงนี้ ก็จะมีที่นั่งมีอะไรเรียบร้อย นี่ ห้องพักเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกคนเห็นไหมแล้วก็เราก็ลงสระว่ายน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันก็มาสุดทางมันก็คือห้องเราเนาะ อ่า มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ อันนี้มันจะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ หญิงห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงนี่นะคะ ห้องน้ำห้องน้ำที่อยู่ในโซนของสระว่ายน้ำที่จะใช้งานได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้คือตึก A อันนี้คือตึก B ตึก B ฝั่งนี้กับตึก B ฝั่งนี้ แต่เราอยู่ตรงนี้ โอเคนะคะทุกคน ค่ะ แล้ว ยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่งก่อนถึงทะเลกันนะคะทุกคน เมื่อกี้เราเดินจากที่พักอะจากฝั่งนู้น เดินเพื่อมาทะเล อ่า ก็บรรยากาศที่จะผ่านมาก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราจะพามาดู สระว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของที่นี่ฝั่งนี้จะติด ทะเลนะคะ สามารถเดินลงทะเลได้เลยสระว่ายน้ำก็จะกระจายเป็นสองฝั่งนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสระเด็ก จะยืนได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่นะคะทุกคน ส่วนด้านขวา ด้าน ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร